สวัสดีครับวันนี้นะหมอจะมาบอกถึงงานวิจัยหนึ่งนะครับที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงความรักความผูกพันของสุนัขที่มีต่อมนุษย์นะครับสมองส่วนนี้นะครับเรียกว่า Caudate nucleus นะครับสมองส่วนนี้เป็นสมองที่ควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับการเรียนรู้แบบมีแรงจูงใจและการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์นะครับซึ่งก็คือความผูกพันและก็ความพอใจนั่นเองนะครับ แล้วในการทดลองนี้เขาให้สุนัขเนี่ยเข้าไปในเครื่อง MRI โดยที่ไม่ได้วางยาสลบนะครับ เขาก็จะดูblood oxygen level dependent นะครับ ก็คือออกซิเจนในเลือดในสมองนะครับ ว่าส่วนใดมีการตอบสนองนะครับ กับสมองส่วนนี้ ในการกระตุ้น 3 อย่างนะครับ ก็คือกลิ่น ภาพ แล้วก็เสียงนะครับ ทั้งของสุนัขของเจ้าของหรือว่าของอะไรก็ตามที่สุนัขชื่นชอบนะครับ ผลงานวิจัยนะครับ สรุปว่าเมื่อสุนัขได้กลิ่นของเจ้าของนะครับ จะมีการตอบสนองในสมองส่วน Caudate nucleus มากที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงความลึกซึ้งทางอารมณ์ ความรักและความผูกพันของสุนัขที่มีต่อเจ้าของนั่นเอง เห็นไหมครับสมองเนี่ยของสุนัขเนี่ย มันไม่โกหกได้เลยเนาะ มันเป็นการบ่งบอกว่าสุนัขเนี่ยเห็นเราเป็นคนในครอบครัวจริงๆ สวัสดีครับ